น้ำมะพร้าวอร่อย ชื่นใจ สดๆจากต้น ถ้าคุณอยากกิน รีบมาซื้อเลยค่ะ สวนมะพร้าว หนึ่งร้อย ตารางวา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเอง กินน้ำต่อนะคะ สวนบรรยากาศดีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆ ทั้งนั้นเลย ซึ่งช่องของเรานะคะ ไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้โอเข้ามานะคะ ที่สวนมะพร้าว เรากำลังแบ่งขายอยู่แปลงละหนึ่งร้อย ตารางวา โฉนดพร้อมโอนเลย ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือว่าเฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เสาเขตหลักเขตปักไว้ชัดเจนเลย เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเราจะได้ติดถนนหน้ากว้าง ประมาณ สิบหก เมตร ความลึกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมตร รวมแล้วเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ลักษณะคือเป็นสวนมะพร้าวนะคะ ทุกคน มะพร้าวเยอะมากนะคะ เรากินไปแล้วหลายลูกเลยนะ เห็นไหม นี่เลย ที่ดินตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ลักษณะคือจะเป็นที่ดินอยู่ท่ามกลางสวนนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินทางเข้ามานะคะ หรือขับรถเข้ามาห่างจากถนนเลียบคลองประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ขับรถเข้ามาตามถนนทางสวนเป็นประมาณนี้ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไฟฟ้าห่างจากที่ดินของเราประมาณ หนึ่งร้อย เมตร อยู่แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ระหว่างทางก็มีเพื่อนบ้าน ฉะนั้นตรงนี้ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยนะคะ บรรยากาศล้อมรอบทั้งหมดตรงนี้ส่วนใหญ่คือเป็นสวนทั้งนั้นเลยน่าอยู่มากๆนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมก่อนที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ เราเหลืออยู่ หนึ่งร้อย ตารางวา สาม แปลงนะคะ หันหน้าไปทุกแปลงคือทิศเหนือนะคะ สนใจรีบมาจับมาจองเลย นี่คือคลองเก้าหนองเสือ หรือว่าตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยากรู้ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงไหน ลองจำพิกัดไปที่วัดบึงกาสามได้ไปเดี๋ยวพาไปชมก่อนดีกว่า ลักษณะโดยรวมตอนนี้เป็นยังไงนะคะเนี่ย ไปค่ะทุกคนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้โอทำคลิปไปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเร่งรีบด่วนนะคะทำให้ถนนหนทางเนี่ยยังไม่สวยเรียบร้อยหรือว่ายังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้นะคะใครสนใจรีบเลยหนึ่งร้อยตารางวา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยโฉนดคุดแดงนี่ไม่ใช่ที่ดินของเรานะคะอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆมีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าห่างจากเราประมาณหนึ่งร้อยเมตรโดยประมาณนะนี่คือจะเป็นทางเข้าเป็นสวนแบบนี้เลยนะคะคลองเก้าหนองเสือยังมีที่ดินดีๆเอาจริงๆแล้วที่ดินแถวคลองเก้าเนี่ยเขาขายกันราคาไร่หนึ่งนะคะ สองสามล้านแล้วนะถึงแล้วค่ะตรงนี้ทุกคนหนึ่งร้อยตารางวานะณตอนนี้นะคะทุกคนเราจะขุดบ่อปรับถมนะคะภูมิทัศน์ตรงนี้ใหม่ตอนนี้คือทำได้แค่นี้ก่อนเพราะว่าฝนตกรถใหญ่เข้าไม่ได้นะคะเราจะขุดบ่อให้ด้านหลังทุกแปลงเลยและตรงนี้คือจะเป็นอ่าพื้นที่ที่เป็นดินเต็มทั้งหมดเลยนะคะนี่ตรงไปนะเอาจริงๆก็ขับรถขึ้นไปถนนเลียบคลองเก้าได้นะคะของเราอยู่ฝั่งตะวันออกนะทุกคนที่ดินทุกแปลงนะคะนี่คือแปลงที่หนึ่งมีลูกค้าจองแล้วนะคะแต่ละแปลงมีต้นมะพร้าวติดอยู่น่าจะประมาณสามต้นถึงเจ็ดต้นแปดต้นนะคะคือสวยบรรยากาศดีเลยแล้วก็ผลผลิตแน่นๆจุกๆเลยทุกคนนี้เราเก็บลงมาเยอะมากนะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเราจะขนกลับไปยังไงก่อนหน้ากว้างนะคะจากเสาแดงไปถึงเสาแดงเนี่ยประมาณสิบหกเมตรนะคะส่วนความลึกเข้าไปด้านท้ายคือประมาณนะคะยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเมตรไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเนาะนี่คือทางที่เราขับรถเข้ามาจากถนนเลียบคลองนะคะ ทุกคนสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะเป็นคลิปที่อาจจะดูแบบมีความรกๆเรื่องของวัชพืชต่างๆเพราะว่าฝนตกทุกวันเนาะ เดิมๆเลยนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เจ้าของนะคะได้มีการทำเป็นสวนตรงกลางแล้วก็จะเป็นน้ำล้อมแบบนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณเกือบๆหนึ่งไร่ตอนนี้เราแบ่งขายคือหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยมีเหลืออยู่สองแปลงอีกแปลงหนึ่งคือเจ็ดสิบตารางวาเจ็ดสิบตารางวาก็จะเป็นเงิน สองแสน กว่าบาทนะคะนี่แต่ตอนนี้นะคะถ้าใครซื้อเนี่ยเราจะปรับนะคะที่ดินให้เป็นแบบรูปแปลงสวยๆเลยโดยที่นะคะจะขุดบ่อด้านท้ายให้ขยายบ่อตรงนี้แล้วก็เอาดินไปโปะด้านหน้านะคะเป็นพื้นที่แบบพื้นเดียวกันเลยนะคะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยตารางวาไม่พอจองได้เลยนะสองร้อยตารางวาสามร้อยตารางวาที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือซึ่งเป็นทิศที่มีความต้องการของลูกค้าโอจำนวนมากเลยนะต้องการคือสั่งไว้เลยว่าถ้ามีทิศนี้บอกได้เลยนะคะที่ดินทุกแปลงที่โอได้รับมาขายโอไม่ได้บอกใครเป็นพิเศษนะโอจะมาบอกลูกค้าทุกคนพร้อมๆกันเลยของเรานะคะด้านหลังจะเป็นวิวนาสิ้นสุดของพื้นที่ของเราคือเสาแดงตรงนี้นะคะจะมีหลักเขตแนวเขตอยู่ใกล้ๆนะคะทุกคนเป็นที่ดินที่เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆนะคะทุกคนตรงนี้ซื้อไว้นะคะเพื่ออยู่อาศัยเองนะคะหรือว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรคือเหมาะมากๆเลยอ่ะ แนวเสาแดงคืออยู่ในที่ของเรานะคะแบบนี้ นี่เลยค่ะตรงนี้คือเป็นแปลงที่หนึ่งนะคะ นี่คือจะเป็นวิวนา ตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกแบบมีความแบบว่าหอมของกลิ่นข้าวมากๆเลย ต้นข้าวเริ่มงอกแล้วนะคะ มะพร้าวแต่ละต้นทุกคน ที่นี่มีต้นมะพร้าวสีแดงและก็สีเขียว คือมะพร้าวคงจะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ว่าเราไม่รู้นะคะ เรารู้แค่ว่า มะพร้าวก็คือมะพร้าวนะคะ พร้อมเก็บผลผลิตแบบนี้นะคะ ทุกๆต้นเลย ดูดิ แน่นๆจุกๆ มะพร้าวน้ำหอมรสชาติดีแบบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ โอเคค่ะทุกคน การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ย้ำนะคะ ที่นี่คือตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เข้าใจง่ายๆของคนแถวนี้คือคลองเก้าหนองเสือนะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หรือว่าตารางวาละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท มีอยู่แปลงหนึ่งนะคะ เจ็ดสิบ ตารางวา ก็อยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะ ดินดีค่ะ ปลูกอะไรก็งามๆนะคะ ตรงนี้เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ มาจากกรุงเทพก็ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ นี่เลย สถานีตำรวจหนองเสือห่างจากตรงนี้ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะไปนะคะ โรงพยาบาลบึงกาสามห่างกันประมาณ สอง กิโลค่ะทุกคน เอาจริงๆแล้วนะคะ ที่นี่ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนนะคะ ใกล้อบต.สถานีอนามัยนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายเพราะว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ สำหรับการพาชมก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งสามแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ